สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการไหว้แม่ย่านางรถ การไหว้แม่ย่านางรถนั้นสำหรับคนไทยนับเป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับชาวเรามาตั้งแต่โบราณ เพราะเชื่อกันว่าท่านสถิตอยู่ในยานพาหนะทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรถ เรือ หรือเครื่องบิน และแน่นอนสำหรับคนที่เพิ่งจะถอยรถป้ายแดงมาหมาดๆก็คงหนีไม่พ้น จะต้องเสริมมงคลด้วยการไหว้แม่ย่านางรถกันซะก่อน แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการไหว้แม่ย่านางรถนั้นล้วนเป็นเรื่องที่ตั้งอยู่บนความเชื่อส่วนบุคคล การที่เราจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอุบัติเหตุนั้น ก็อยู่ที่ความไม่ประมาทของตัวเราเองด้วย แต่สำหรับคนไทยแล้ว เรื่องจิตใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ใครที่อยากจะรู้ว่าไหว้แม่ย่านางรถใช้อะไรบ้าง พิธีไหว้แม่ย่านางรถนั้นมีขั้นตอนอะไร วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลดีๆมาฝากกันครับ การไหว้แม่ย่านางรถนั้น ความเชื่อในแต่ละภูมิภาคไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นของไหว้แม่ย่านางรถก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับธรรมเนียมของท้องถิ่นนั้น ของที่ใช้ไหว้แม่ย่านางรถมีดังนี้ 1. ผลไม้มงคลเพื่อไหว้แม่ย่านางรถ 5 อย่าง โดยมีกล้วยน้ำว้าสุก 2 หวี และผลไม้อย่างอื่นอีก 4 อย่าง 2. ขนมมงคลไหว้แม่ย่านางรถ เช่น ขนมถ้วยฟู สาลี่ หรือขนมเทียน 3. ชุดหมากพลู ยาเส้นสีฟัน 3 คำ ชุดไหว้แม่ย่านางรถ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายมาลัยดอกไม้ในตลาด 4. น้ำเปล่า 1 แก้ว 5. ยาสูบ 3 มวน 6. ข้าวสาร 1 ถ้วย 7. ธูป 9 ดอก พิธีไหว้แม่ย่านางรถนั้น เมื่อเตรียมของไหว้เสร็จแล้ว ก็ถึงขั้นตอนพิธีไหว้แม่ย่านางรถจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลยครับ 1. ตอนเช้าตรู่ให้ทุกคนเตรียมของไหว้วางบนโต๊ะ หรือวางบนหน้ารถ พร้อมทำพิธี จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องยนต์ อย่าลืมบีบแตร 3 ครั้งเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยและความปังด้วยนะ จากนั้นให้จุดธูปจำนวน 9 ดอก บอกถวายเฉพาะแม่ย่านางรถอย่างเดียวเท่านั้น คาถาไหว้แม่ย่านางรถ เรียกได้ว่าขั้นตอนการไหว้แม่ย่านางรถนั้น มีทั้งบทคำถวายของไหว้แม่ย่านางรถ คำลาของไหว้แม่ย่านางรถ รวมถึงคำอธิษฐาน และคำกล่าวจบ โดยก่อนอื่นต้องเตรียมของไหว้วางบนโต๊ะ พร้อมจุดธูป9 ดอก ที่ตระเตรียมมา ต่อด้วยท่องคาถาไหว้แม่ย่านางรถ คำถวายของไหว้แม่ย่านางรถ ให้เราตั้งนะโม3จบ แล้วท่องคำถวายของไหว้แม่ย่านางรถดังนี้ สุทินัง วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ตติยัม สุทินัง วัตถุทานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ เมื่อกล่าวคำถวายของไหว้แม่ย่านางรถจบ ให้กล่าวต่อไปว่า ลูกขอถวายสิ่งของเหล่านี้แก่แม่ย่านางรถ ขอท่านจงรับซึ่งสิ่งของเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ลูกหลานทั้งหลายเถิด สาธุ จากนั้นให้อธิษฐานขอสิ่งที่อยากได้รับ หรือพูดในสิ่งดีๆ เช่น ขอให้ทำมาค้าขาย ให้เงินทองไหลมาเทมา แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกการเดินทาง และรอประมาณ 20 นาที จากนั้นจุดยาสูบ3มวนให้เจ้าที่ และรอประมาณ 3 นาที จากนั้นให้เพื่อนๆมากล่าวคำลา คำลาของไหว้แม่ย่านางรถ ให้ตั้งนะโม3จบ แล้วท่องคำว่า พุทธังลา ธัมมังลา สังฆังลา ข้าพเจ้าขอลาสิ่งของเหล่านี้ ให้เป็นทานต่อไป เพื่อเป็นยารักษาโรค จงอย่าให้เกิดโทษเลย และท่องต่อด้วยว่า นะเสสัง มังคลายาจามะ เป็นอันเสร็จพิธี เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ทั้งของไหว้ ทั้งคาถาต่างๆ ที่เราเตรียมเอาไว้ให้ หากใครที่ต้องการไหว้แม่ย่านางรถ บูชาแม่ย่านางรถ ก็สามารถทำตามวิธีที่เรานำมาฝากกันได้เลย แต่อย่างไรก็ตาม อย่าลืมขับรถอย่างปลอดภัยไม่ประมาท เพราะอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ผมรบกวนทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากมีข้อติชมประการใด สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง สวัสดีครับ